You're listening to Oncle Jazz.
ฉันว่าโนรูน่าจะใช้แบบเนี้ย ประมาณแบบเนี้ย แบบเนี้ย
เพราะมันไม่ใช่คนที่แต่งเครื่องประดับเวอร์ๆอะ
เออ <laughs> มีตัวไหนอีกบ้างอะเอ้ยแต่หัวใจก็น่ารัก
อันนี้ก็จะลดแบบเราก็ปรับตาม
เออแต่อันเนี้ยน่ารักมันแบบว่าวันแต่งงานนะมันดูหัวใจน่ารักน่ารักอ่ะ เออ
สวยจังเลยอ่ะ
มีหัวใจอีกปะ
แบบลูกพิกขุดีอ่ะ
แต่ที่มีจะใส่
พี่จัก เลือกกันไหนพัดด้วงว่าไงอ่ะ
ฉันเชียร์หัวใจ
เออแต่ว่าปัดจะชอบแต่นี่มันก็สวยนะ เพราะว่ามันแบบว่า
ลองดูก่อนนะถ้าข้อมือประมาณนี้นะน่าจะกัดง่ายหน่อย น่าจะประมาณนี้ก็ยังได้ถือว่าได้
ขอบคุณค่ะ
ซื้อไว้ทานกันได้นะจ๊ะอิสลามทานได้
ไก่เอาไหมคะ
เอาครับบาทละจ้ะ
10 บาทค่ะ เอาไหมคะ
เอาไปไอติมเหรอฮะ
ไอติมค่ะจ้ะ มันก็จ้ะ
ขายยังไงอะแม่
เลยจ้า
ขายยังไงจ๊ะ
ชิ้นละ 10 บาทลูก
10 บาทเหรอ ซื้อสองชิ้นได้ไหม
ได้จ้ะ
เอาสองชิ้นค่ะ มีเหนียวดำ ใบเตย แล้วก็ทุเรียนใช่ไหมคะ
Take me back to the
ห้องกว้างดีนะ
'Cause girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted, but you're acting like a magnet. You pull me in. I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. Don't need to be fair, I want you instead. If you're in the mood, we can tiptoe to the moon. Hold up. Yeah, tell my friends to pinch me hard, 'cause it couldn't be real. Is this a dream I'm living? Lord, help me please, 'cause I can't get over you. I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. Are you down for this?
บังคะ ในตู้นี้มีอะไรเป็นเนื้อบ้างอะ
มีอะไรเป็นเนื้อครับ จัมโบ้เนื้อครับ เนี่ยครับ มีอย่างเดียวเนี่ยครับ
มีอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ อันนี้นะ อ๋อ โอเค หนูจะได้รู้เอาไว้
ได้ครับ
เหมื บางอันนี้คืออะไรอ่ะ
นะครับนี่เป็นเนื้อครับผม
เอาเป็นเนื้อเหรอคะ
ครับ
ที่ไม่ใช่เนื้อมีไหมเนี่ยไม่มีใช่ปะ
ไม่มีครับ
อ๋อนี่หมดเนื้อหมดเลยอ๋อโอเคค่ะอันนี้เนื้อไก่เนาะโอเคโนน้ำส้มแก้วหนึ่งจ้า
น้ำส้มแก้วเล็กแก้วใหญ่จ้า
เอาแก้วเล็กจ้า ใช่จ้ามาเขาเช่าสระเอ้ยเขาเช่าเสือที่ไหน
บริการจ้ามีอ๋อหมดอ๋อเนี่ยมีอันนึงบริการก่อนกลับบ้านค่อยมาส่ง
อ๋อมาให้หนูยืมเหรอหรือว่าหนูต้องมาให้หนูยืมเสือแล้วมาคืนกี่โมงอะ
แล้วแต่น้องเลยจ้ะ
<laughs> ที่นี่ปิดกี่โมงคะ
ปิด2 ทุ่มเนาะ
อ๋อโอเคคงไม่นั่งถึง2 ทุ่มหรอกค่ะ
ครับ
มาขอบคุณค่ะ
นี่จ้า
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะมา
Something about you, you. Something about the things you do. I'm not sure if it's brand new, but it feels a little classy with some magic, baby, it's deja vu. Got the one room apartment with the candle on, listening to Mars.
ยะลาฝนตก ฝนตกแบบเงาๆ รูเมทฉันตกรถ ฉันต้องนอนคนเดียวคืนนี้ OMG OMG
Every time you got me lost in the moment. It's amazing that we're going back to the same feeling every time. Something about you, you. Something about the
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. บ๊ายบายพี่เธออวยพรให้พี่
จริงเหรอ ต้องพูดออกมาไหม
พูดเลย พูดเป็นมุสลิมไม่ได้
ขอให้พี่ปัดสวยขึ้นเลิศขึ้นปังขึ้น มีหนุ่มๆมาจีบแล้วก็แบบโดนใจ ขอให้มันเจอเบสที่นี่อุ้ย
อุ้ย
จะได้ไปอยู่ยันมาเลย
ต้องเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันเท่านั้นอ่ะงั้นพี่ขอให้รุ่นสุขภาพแข็งแรง มีครอบครัวที่น่ารัก แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างนุ่นก็ดีกับนุ่นทุกคน ไม่มีศัตรูสุขภาพแข็งแรง
เช่นกันนะคะพี่ป้า
ขอบคุณนะคะเบบีทุกคน
เบบี
มีใครแก่กว่าพี่ไหมตรงนี้ไม่มี
ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ
ไปแล้วนะเย็นดีเนาะฝนตก
We get so overnight. This love is unexpected, but it feels so right. Girl, I want you and I can't control my appetite, baby. Girl, it's crazy how we got so overnight, yeah.
พาไปกินร้านอะไรนะบอกพี่ใหม่สิ
ร้านกูร้าน
เขาขายอะไร
ขายอาหารทานเล่นทั่วไปเนี่ยมีเบอร์เกอร์มีตามสั่ง
อ่ะ อ่ะ อืมไปไปพาไปกิน
มีโรตีมีทุกอย่างเลยที่จะ
แล้วเราเคยมากินปะ
เคยค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่พี่จะกินอะไร
พี่ก็ไม่รู้จะกินอะไรดีอะ
ร้านนั่งไหนดี
นั่งไหนดีฝ่า อีกสาวสาวอีกสามคน ไปเลือก
โต๊ะไหนดีโต๊ะนี้เลยไหมตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้เหรอตัวนี้กับตัวนี้19ใช่ไหม เราต้อง อ๋อไป ค่ะได้ได้ค่ะขอบคุณนะคะ แล้วเขาสูงจัง นะสั่งกันคนที่รัก
ก็ไม่มีอ่ะพี่
ไม่มีก็กินอย่างอื่นนะกินนี่ไงเบอร์เกอร์อ๋อ
ของเขาการน่าจะไม่มี แต่เบอร์เกอร์ร้านนี้ก็
จริงเหรออาจจะไม่
ร้านใหม่ เปิดสักพักแล้วนะปีที่แล้ว
อ้าวทำไมมันมีแค่สี่ใบล่ะ
เดี๋ยวเอาเพิ่ม
อ๋อ
เขานะ เขาไม่เห็นพี่มั้ง เออตัวเล็กตัวเล็ก
How we get so overnight. This love is unexpected, but it feels so right. Girl, I want you and I can't control my appetite, baby. Girl, it's crazy how we got so overnight, yeah. Girl, I want you to stay, even though I wish I didn't.
ต้องเป็นมุสลิมะเต็มตัว
อยู่ เลือกแบบ
นี่อันนี้เข็มกัดอยู่นี่ปะ
ใช่
แกะให้หน่อยดิ
มีเข็มกัดนี่เหมือนกัน
ใส่ยังไงดีลองดูก่อนนะ
เออได้
ลองดูแล้วค่อยเลือกแบบ
แต่งเลยเอาเลยมาใช้ดีเครื่องสำอางพี่เนี่ย
มีเข็มกัดอันนู้นด้วยอันนู้น
พี่เหมือนเจ้าสาวเลยอ่ะ เพราะว่าเวลเพราะว่าผมสักอย่าง
เหมือนเวล
ว้ายสวยนะ
เออสุดยอดเลยอ่ะ
หนูต้องส่งให้คนด้วงดูแล้วเลย
พี่ชอบจังเลยอ่ะเธอทำอีกหน้าเรียนได้ปะ
ได้
เออได้ได้
สวยนะ
เอาแบบไหนก็ได้ที่แบบพี่ได้เกิดอ่ะ
เขามาเพื่อจะส่องหนุ่มที่
แน่อันนี้คืออะไรอ่ะนี่
เข็มกัดเข็มกัด
ไม่ไม่ไม่หลวมกำลังดี
เอาเสื้อไหนแล้วก็
อ๋อ
ถอด
โอเค
ช่วยกันข้างล่างพี่นิวพี่ปัดน้องลงไปช่วยข้างล่างนะ
ได้ได้ขอบคุณนะ เอาเพื่อนมาช่วย
ตาเดียวลงไปช่วยพี่นิวกันไปน้องเก็บงองูมีไหม
มันยังไงเอามานี่เขาใจนะลูก
คนนี้ชื่ออะไรนะ
น้องเมย์
น้องเนอะไรนะ
เม
เนนอหนูสระแอเหรอ
โมม้าเลยเหรอ
แน่น้องแนกะละแม มีอะไรไหม
ไม่หาสี สีมันแซด
โอ้ยสวย
Finish look ค่ะ
ต้องถ่ายพี่ปัดให้พี่ปัดดูนะ
ก็ไปถ่ายที่ฉากหลัง backdrop เขา
ได้ไหม
สวย
ได้ไหมพี่
ได้โอเค โอเคเลยขอบคุณนะเดี๋ยวน่าจะวันถ้าวันเองน่าจะแบบนานมากแต่แล้วแบบจะพันให้พี่ปัดด้วยนะที่จริงนะไม่รู้ออกมาแบบไหน
เดี๋ยวพอก่อนนิว
แบบจะให้พี่
He knows me better than most people do. He answers every question with so much patience. He's my direction, nervously close, and I think that he knows that I've been pacing in my room just thinking about how every time we speak, I always spill my heart out. When I'm with him, it doesn't feel so odd, doesn't feel like silence fillers. It's crazy.
Is anybody out there watching me fall in love, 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 and see what I see, see, see? He's too good for me, me, me. Is anybody out there tell me?
มีพี่ตา มีพี่ มีแอน มีพ่อด้วง เหลือห้าคนเนี่ย
น้องเจนหนักหรือเปล่า ทารุณกรรมน้อง เจน
แล้วก็กลับ
ออกไปเร่ร่อนข้างนอกนะ ใช่ไหม เร่ร่อน แล้วก็พบปะ บ๊ายบายใหม่เร็ว บ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกิดค่ะน้าปัด ขอให้น้าปัดมีความสุข แล้วก็แข็งแรงมากๆ นะคะ แล้วขอให้มีแฟนเร็วๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ